สวัสดีค่ะ วันนี้ไทยอุดรก็พาน้องโยนะคะ ไปเยี่ยมน้องคานมาตินนะคะ วันนี้เราจะไปกินอาหารตามฤดูกาลของที่นอร์เวย์นะคะ ก็จะเป็นผักป่าเป็นอะไรที่เราเก็บได้นะคะรวมกินอาหารร่วมกัน ระหว่างทางเราก็จะผ่านโรงแรมเรือนะคะ ตรงจุดนี้เป็นเขาเรียกโรงแรมเรือเป็นที่ให้เช่าจอดเรือรายปีนะคะ ก็จะเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างรายได้ดีเลยอย่างหนึ่งของนอร์เวย์นะคะ คนที่มีพื้นที่ติดทะเลนะคะ ก็บริการสำหรับคนที่มีเรือแต่ไม่มีที่จอดเรือนะคะ ก็เราก็แวะชมนิดหน่อย แล้วก็เดินทางเพื่อที่ไปบ้านคานมาตินนะคะ ดูดิสาวๆทำอะไรให้เรากินบ้าง แล้วเราก็เอาเตรียมไปด้วยค่ะ
น้ำปลาไม่เยอะ
เตรียมแล้วนะแม่ครัวแม่ครัวเตรียม
โอ้ย โอ้โหเชื่อ
หวานจั๊วะ
ก็บอก
หวานเติม
ไม่เปรี้ยวไม่หวาน
เปรี้ยวไม่หวานเติมเปรี้ยวเติมหวานแล้วก็เติมเครื่องลงไปอีก
เดี๋ยวให้เครื่องลงมะนาวมาก็
น้ำน้ำปลาใส่ลงไป
เออ โอ้ยหอมมากนาว
เอาพริกอีกรอบหนึ่งไหมมันจะได้สีสวยใช่ไหม
อืมนั่นแหละแล้วก่อน
อ่ะโอ้ทีนี้ตายคักๆทีนี้
โอ้ยเอา
อ้าวตาย
หลายคนเหลือเกิน
น้ำลายแตกสะๆแล้ววะนะคนจั่ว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 
เออ
เออ
หมูไอ้นู่นไม่ใช่เหรอ
หมูนี้เถอะ
หน่อยเดียวไม่ต้องเยอะ
เอาก็กินให้อิ่ม
ยำวุ้นเส้นหมูสับ
ใส่ไหมอ่ะไอ้โอ้ยชดหมดละ
อืมอืม
เอาชิมเอามือมาโหลด
เอานี่แล้วเนี่ย
โอ้ชิมกระเทียมมันก็จะได้แต่รสชาติกระเทียมเหรอเจ้าชิม
กินหมู
ชิมหมูจะได้รสชาติหมู
เอ้ยคนชิมคือของเกิดตลอด
อืมย่างหลายแต่ว่าแต่ว่าเฮียบ่ออกมันสงสัยเฮียบ่ออก
แต่ว่า
เหงื่อไม่ออกนี่แหละตัว
อ่า
สำคัญเลยนะ
มันมันพวกพวกของเสียมันบ่ออกเมนูนี่ขาดบ่ได้เด้อส้มตำ
อืม
มายามใดก็ต้องได้กิน
ไปทุกบ้านค่ะ
ไปทุกบ้าน
ขาดไม่ได้แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ไม่เป็นส้มตำนะวันเนี้ยวันนี้เป็นไอ้ขนุสะคอนลูกไอ้
กะหล่ำปม
อ๋อ
กระหลำ
เอออ่า
หัวเขียว
อ๋อ
กะหล่ำปม
เพราะว่าไปบ้านไปร้านไทยแล้ว
ไม่มีมด
ไปร้านหนึ่งมันหมดก็เลยขี้เกียจแวะอีกร้านหนึ่ง
อ่า
เมืองไทยเรียกว่ากะหล่ำปม
กะหล่ำกลม
กระหลำปม
กะหล่ำปม
ปมหรือกลม
หัวกลม
ปมปม
หัวกะหล่ำนะโอ้เอาตำชั่ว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 
ไปทุกบ้านแล้วตัว
เอ้ย
ไปทุกบ้านไม่เท่ามุกขาดตัว
เลี้ยงบ้านพี่ไงเดี๋ยวรอพี่ครบห้าสิบปีไปฉลองบ้านพี่ เข้าเข้า
อาหารพอละมั้งเนี่ยกินกันกี่คนเนี่ยฮะ
เอาก็เสียตามมา
พ่อบ้านนะ
เอ่อหมูหยองแต่ว่ามันติดสูตรเอาเนื้อใส่มันเลยไม่หมูยอ
หมูยอ
เออหมูบดมันเลยไม่อร่อย เลยผิดสูตรแล้ว มันมันเป็นน้ำเนาะมันเป็นน้ำมากกว่าหมู
วันนี้เรามากินอาหารตามฤดูกาลนะ
นี่เดี๋ยว
อันนี้
กระเทียมที่ไปเก็บวันนั้น
นี่กระเทียมป่าที่ไปเก็บมา แล้วก็อันนี้หัวผักกาดไอหัวกะหล่ำ
กะหล่ำปม
กะหล่ำ
อืม
ก็มี นี่เลยยำ อันนี้คือแกงหอยขม
หมูตามฤดูกาล
หมูตามฤดูกาลแกงหอยขมใส่ ใบฟันสิงโตนะคะ แล้วก็อันนี้ผักบุ้ง
อ๋อ
ผักบุ้งฝรั่ง แกงเทโพใส่หมูนะคะ
อืม
นี่ลูกชิ้นทำเอง
อืม
นี่
อืม
ลุยลุยลุยเรา สมาชิกเราฮะ
แจ้งว่าเป็นแคบหมูนะ
อืม มันก็หมูนะ
แคบหมูแคบหมูไอ้นี่แคบหมูเทียมเหรอ
อ๋อเหรอเทียม
ไม่แคบหมูมันเป็นหมูแต่ว่ามันไม่ใช่แบบ
อืม
เอ่อแคบหมูที่
ไม่ใช่ สูตรบ้านเรา
สูตรบ้านเรา
อืม อืมอร่อยเหมือนกันแหละอืม
อร่อยพีส
อืมอืมอร่อยอยู่
แซ่บเลย
อืม
ลุยลุยอาหารตามฤดูกาลเรา
ตามฤดูกาลแล้วเนี่ย
อืดตามฤดูกาล
อืม
แต่อันนี้มือทุกฤดูกาล
อืมคุณรู้สึกว่าตอนตอนหน้าหนาวแพงนะ
อืม
อันนี้เหลือเท่าไหร่
กินของถูกใช่ไหม มะละกอไม่มีแล้วก็กินอันนี้แทน
อืม
อืมไปร้านพี่ตัวไม่หมด ก็เลยขี้เกียจแวะอีก เลยไหนๆก็มีอันนี้ละ ถึงไหม
ถึงถึงไม่ถึงก็จะลุกอยู่ อืมข้าวเหนียวใช่ไหม
อันนี้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวโอ้
นี่ข้าวเจ้า
อ๋อ โอ้กระติบงามเนาะอืม อืม
ทำมาเตียดูสปีสโอ้ค่ะ
อ๋อมันไม่ติดเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะมันกันติด
เพราะอะไร เพราะหวายเหรอ
อืม
เผือกปะ
มันใช้เชือกไอ้
อ๋อเชือกวิ่ง
อืม
แต่ไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรเลยใช่ไหมอืมดีค่ะ อืม อืม
เหมือนบาตรพระเลย
อืม
อืม
อืม